Hello, everyone, and welcome to Old Trafford. Everyone, please welcome our players.
ผมลืมพูดเลยครับเนี่ย นัดนี้ก็เป็นนัดจำลองระหว่างแมนยูกับเบอร์ลี่นะครับผมที่กำลังแข่งกันตอนนี้ครับ วันนี้ผมอัดช้านิดนึงครับอัดตามที่มันแข่งกันเลยนะครับผม สกอร์ที่แข่งจริงตอนนี้แมนยูนำ 1-0 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าในเกมเราจะยิงได้กี่ศูนย์นะครับผม เชสโก้โอ้โหไม่เข้านะครับผม หลบแบบดิจิตอลเชสโก้อีกครั้งหนึ่งโอ้ล้ำหน้า อุตส่าห์หลบแบบดิจิตอล แมนยูยังไม่ได้ประตูเลยนะครับ ยิงไป1-2ลูกแล้ว เชสโก้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหลูกนี้ไม่เหลือครับผมเชสโก้ ไม่ใช่เชสโดนะครับผม ขึ้นนำไปแล้วครับ 1-0 จากเชสโก้นะครับผม
The goal scorer for Manchester United after 13 minutes is number 13, Šeško.
โดนกองหลังเบอร์รี่บีบมานะครับผม มาแล้วครับ โอ้โหติดนะครับผม ผมรู้สึกว่าแผนที่อมูรินวางไว้ในเกมเนี่ยมันยังไม่ เข้าท่าเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปรับแผนการเล่นใหม่อีกสักครั้งนะครับเดี๋ยวลอง ขอปรับแผนที่นึงนะครับผม รู้สึกว่ายังไม่เข้าท่าเท่าที่ควรนะครับผม นี่น่าจะ work กว่านะครับเดี๋ยวขอ จอยก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วครับตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวต้องปรับตัว หลายเอา โอเคพอได้อยู่ โอ้ยังแป๊บนึง ต้องหาแผนที่แบบว่า มันก็แผนนี้แหละครับ เดี๋ยวเอา ใครดีเอา อามัดขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้ เอามัวหมดแล้วจอยไม่ค่อยดีครับจอยไม่ค่อยดี เอาอามัดเล่นเป็นตัวนี้ก่อน โอเค ลุยต่อ รู้สึกว่าแผน
Substitution for Manchester United, number 13. Coming on the field is number 37, Mainoo.
มันเจาะไม่เข้านะครับตรงกลางอย่างเห็นเมื่อกี้เราลองสักแป๊บนึง ผมบอกที่เมื่อกี้ครับจอยผมไม่ค่อยดีตอนนี้ สงสัยต้องถึงเวลาไปเปลี่ยนอนาล็อกแล้วมั้งครับ ต้องหาตังไปซ่อมก่อน โอ้โห ไม่ได้ดีขึ้นแล้วครับเปลี่ยนแผน <laughs> โอเคได้มาแล้ว โอ้โห ไมโน ใช่ไหม อามัดยาโร่ครับขนาดเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผม โอ้โหเอาเขาไม่อยู่จริงๆครับคนคนนี้ เดี๋ยวเราลองใช้แผนนี้ไปดูสัก พักหนึ่งเดี๋ยวอาจจะกลับมาใช้แผนเดิมนะครับ
The goal scorer for Manchester United after 28 minutes is number 16, Ahmad.
โอ้โหไม่มีใครรับเลยครับหนีบอลทำไมครับคุณย่า โอ้โห 3-0 แล้วครับผม
The goal scorer for Manchester United after 32 minutes is number 10, Matheus Cunha.
บอลอยู่ที่บูโน่ บูโน่โอ้สองโอ้โห ติดเสานะครับ แรงไปนิดนึง ปรับแบบดิจิตอล จ่ายบอลแบบดิจิตอล อันนี้ผมเล่นบอลแบบดิจิตอลนะครับผมตอนนี้ โอ้โหแทงเข้ามาลึก เชโก้โอ้โหเชโก้นี่ เอา บูโน่จนได้นะครับผม
The goal scorer for Manchester United after 41 minutes is number 8, Bruno Fernandes.
โอ้โหเชดโก้จ่ายบอล เชดโดมาก <laughs> โอ้โหครับตอนนี้ขึ้นมาทางฝั่งขวาโดน โอ้บูโน่ครับอีกแล้วครับท่านโอ้โหลูกนี้เป็นการโหม่งเหนือชั้นมาก
The goal scorer for Manchester United after 44 minutes is number 8, Bruno Fernandes.
5-0 แล้วนะครับผม
There will be 3 minutes added time.
ซอยมันไม่ค่อยดีนะครับจ่ายอีกที่ไปอีกที่ คุณย่า หมดครึ่งแรกนะครับผม แมนเชสตุ๊ดของพวกเรานำอยู่นะครับตอนนี้ 5-0 ครับ ขออนุญาตเข้าไปใน การจัดตัวนักเตะนิด นึง
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
ยังไงดีเนาะ เราจะกลับไปแผนเดิมแผน original ของเขาแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ปีกซ้ายใครดีคาเซมิโร่ก็ไม่ไหวนะครับ ให้เมสันเมาส์มาก็แล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ต้องปรับนิดนึง โอเค นี่น่าจะ work กว่า โอเค ลุยครึ่งหลังกันต่อครับ
Please welcome everyone, our lads.
<coughs>
Substitution for Manchester United, number 18, Casemiro.
โอเค
Coming on to replace him is number 7,
โอ้โหไปแล้วครับ
Mason Mount.
เซตโก้ของเราโอ้ย ความแข็งแกร่งเขายัง ไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้โหลูกเมื่อกี้เก็บแล้วนะครับผมอุตส่าห์แทงทะลุช่อง เซตโก้ โอ้โหใครนะครับ คุณย่า
The goal scorer for Manchester United after 50 minutes is number 10, Matheus Cunha.
โอ้โห เชสโก้ลูกนี้ เอาเขาไม่อยู่ครับ สุดจริงๆ ผู้ชายคนนี้ 7-0 แล้ว
The goal scorer for Manchester United after 52 minutes is number 30, Šeško.
เมสันเมา โอ้ย <laughs> ชนเสาชนคานอยู่นั่นแหละครับ โอ้โห ติดครับ ติดอย่างรุนแรง 7-0 แล้วครับ เราจะได้เยอะไปกว่านี้
The attendance for this match was 70,987.
ไหม รู้สึกว่าตอนนี้หลังของ เบอร์รี่จะแน่นขึ้นนะครับผม หรือไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราเล่นแผนนี้หรือเปล่า เพราะว่าพอเราบีบตัวนักเตะมันเข้าด้านกลางเขาอะไรไง กลางสนามใช่ไหมครับ มันก็ทำให้โอ๊ย กองหลังของเบอร์รี่ก็ไปกระจุกตัวอยู่ที่ เขาเรียกไง ตรงกลางสนามด้วยนะครับ เพราะเราไม่ได้กระจายนักเตะออกด้านข้างนะครับผม อาจจะเกี่ยวก็ได้นะครับ เชสโก้มาแล้ว โอ้โห เอาละครับ บันเทิง โอ้ย เจ็บจะหลุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวอาจต้องกลับไปใช้แผนเดิมนะครับรู้สึกว่าแผน ที่ผมตั้งมาแก้มันโอเคกว่า work กว่านะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันไปไม่ได้ครับมันติด จนได้8-0แล้วนะครับผมเชโก้ทำแฮตทริกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย โลแบบดิจิตอล ดิจิตอล 90 ครับ
The goal scorer for Manchester United after 77 minutes is
ต้องยอมรับว่าแผนนี้มันไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้นะครับ
number 30, Šeško. Substitution.
ต้องยอมรับจริงๆว่าแผนนี้สร้างสรรค์เกมไม่ได้นะครับ ลองเปลี่ยน เอา โอเคแล้วก็ ใคร โอเค
Substitution for Manchester United, number 19, Mbeumo. Coming on the field is number 23, Shaw.
โหเลี้ยงบอลกันแบบดิจิตอลมาก โอ้โห นะครับแบบดิจิตอลเลี้ยงบอลแบบดิจิตอล เมสันเมาส์ลากเข้าไป โอ้ยหยอด อ้าว
Substitution in progress.
หลบแบบดิจิตอลโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิง โอ้โหคุณย่าหลบแบบดิจิตอล โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
The goal scorer for Manchester United after 90 minutes is number 10, Matheus Cunha.
6 added minutes has been indicated.
ขออีกสักลูกแล้วกันครับ บูโน่จ่ายให้กับอามัด อามัดขึ้นมากระชากบอลหนึ่งทีจ่ายปุ๊บโอ้โหนิดเดียว เกือบจะได้ยิงครับลูกเมื่อกี้ ไปอีกรอบนึงครับพอคุณ หักเข้ามา หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลโอ้โหติดดิจิตอลอีกโอ้ดิจิตอล ไหลในจาน แมนยูถล่มเบอร์ลี่ไป 10-0 นะครับผมเป็นการ คืนฟอร์มล้างอายหลังจากที่แพ้3นัดติดนะครับ เฮ้ยแพ้2นัดแล้วก็ เสมอ มันก็เหมือนแพ้3นัดแล้วครับ โอ้ผมก็ยิงตาม ที่ผมได้ฝึกมานะครับทุกท่าน